สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พี่นีพาชม พาเที่ยว เมืองโลซานที่อูชีนะคะ ตอนนี้พี่นีก็จะลงจาก โอลิมปิกนะคะ มีพระมาด้วย สงสัยรู้จัก เห็นไหมคะทุกคน มีพระมาด้วยนะคะ พระที่นี่หรือมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ พระ ช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มีนักท่องเที่ยว อันนี้พี่นีจะพาไป วันนี้จะพาชมเลาะๆนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจพี่นีกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่นีด้วยนะคะ อันนี้พี่นีก็ลงจาก โอลิมปิกนะคะ ก็จะพาไปชม โอ้ เสื้อหลุด อันนี้พี่นีจะพาไปชม เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เออ ที่ อ๋อ จะพูด จะเป็นคนนัก พาเที่ยวก็พูด พูดไม่ พูดไม่เป็นนะคะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวคงคล่อง <laughs> อันนี้ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวมาจอดนะคะ กำลังมาจอดนะคะ นี่ก็กำลังจะพาเดินไปนะคะ ก็ไม่ได้เห็นหน้าพี่นีนะคะ เพราะว่า <coughs> กลับกล้องไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตรงนู้น เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ มีวันนี้จะพาเที่ยวเยอะเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพา พี่นีจะพาไปชม สวน ไปชมที่ ที่ เอ่อ เขาสร้าง ตามมานะคะ ตามมานะคะ ทางนู้นเรือ ฝั่งทางนู้นก็ยัง ฝั่งฝรั่งเศสก็ยังจะเป็นหมอกอยู่เลยค่ะ ยังไม่ สวัสดีช่วงฤดูใบไม้กำลังเริ่มผลินะคะ ดอกไม้ก็จะผัดกัน มาทีละรุ่นละรุ่นนะคะ อาจจะ สั่นไปหน่อยนะคะ เอาอย่างนี้ดีฝ่า เดี๋ยวเราเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ อุ๊บอ๊บ ทางนู้นก็ จะเป็นโรงแรมนะ จะเป็นโรงแรมเออ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะโรงแรม เก่าแก่ของ เมืองโลเมืองอูชี เมืองโลซานนะคะ นี่ก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยว ทัศนจร ทัศนศึกษา ทัศนจร <laughs> อีกหน่อยก็คงจะคล่อง เพราะช่วงนี้พี่นียัง <laughs> ยังสั่นๆอยู่ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจพี่นีนะคะ สงสัยจะเป็น พี่นีก็ จำไม่ค่อยได้ เพราะว่ามาอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก็ สามสิบห้าปี แล้วก็พอชีวิตผันเพทำนู่นทำนี่เราก็เลยจะไม่ได้รู้ว่า จำไม่ได้ ว่าพระองค์ท่านอยู่ ตึกไหนนะคะสมเด็จย่า อันนี้ อยู่ตรงช่วงตึกไหน แต่แถวแถว นี้แหละค่ะที่สมเด็จย่าพำนับนะคะแต่ไม่รู้ว่า ตึกไหนนะคะ จำไม่ค่อยได้นะ เพราะพี่นี้มาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็ ตอนอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปี ยังเด็กอยู่เลยนะคะ ความจำมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ก็เคยมา เข้าเฝ้ากับ ผู้ใหญ่สมัยก่อนนั้นตอนสมเด็จย่า ยัง อยู่ คลิปมันก็อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ กว่าจะถึง <laughs> ที่เราจะพาไปเออ แถวๆนี้แหละค่ะ ที่ พระองค์ท่าน โอ้โห ยังต้องเดินไปอีกตั้งไกล <laughs> จะพาไปชมนะคะ ถ้าคลิปยาวก็กอได้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมาก อันนี้เราก็จะถึงแล้วนะคะ เราก็จะถึงละ ที่ ที่เขาสร้างเอ่อ ตำหนัก เป็นที่ระลึก แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ <laughs> รักนะอุตส่าห์พาเดินชมนะ เป็นกำลังใจให้พี่นีด้วยนะคะ ผิดพลาดยังไงแนะนำ ติเตือนได้นะคะ เพราะว่า พี่นีเป็นคนชอบ ออกเที่ยวออกเดิน ชอบถ่ายรูปชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเสร็จ ก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไร อยู่เมืองนอกแก่ตัวมามันก็จะเหงา แก่ตัวมามันก็จะเหงานะคะ เราก็เลย มาคิดทำ YouTube เวลาเราออกไปเที่ยวที่ไหน ก็จะได้เออ พาเพื่อน เพื่อน ญาติพี่น้อง ได้ชมกับพี่นีด้วย แป๊บเดียวนะคะเนี่ย แป๊บเดียวนะคะเนี่ย ดอกไม้นะคะ เพิ่งจะเริ่ม เริ่มผลินะคะ เริ่มใบไม้เริ่มผลิผลิ ก็จะสวยแบบนี้นะคะ สวยนะคะ เหมาะสำหรับมาตั้งกล้องถ่ายรูป ทำ วิดีโอรูปสวยๆนะคะ โอ้โห ยาวมาก คลิปนี้ยาวมากนะคะ ยาวมากนะคะ <laughs> กี่นาทีก็ไม่รู้นะคะ พาชมนะคะ เพื่อนๆที่ว่ายังไม่เคยมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ จะได้รู้ว่าสมัยก่อนที่สมเด็จย่ามาพำนับอยู่ที่โลซานอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ท่านอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนนะ ตอนนี้พี่นีก็คลิปอันนี้มันจะยาวไปนะคะ พี่นีจะตัดนะคะ จะตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะไปเริ่มต้นข้างบนนะคะ อย่าลืมติดตามกด subscribe กดแชร์ กดติดตามพี่นีด้วยนะคะ <laughs> ให้กำลังใจพี่นีนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอใหม่นะคะ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามนะ